เฮ้ยเขาตีป้อมเขาแตก มีคนในพุ่มมีคนในพุ่มฟังไห้อย่าฟังก่อน <laughs> นกบินแล้ว นกบินแล้วนกบินแล้วเอามันแข็งมันแข็ง มันแข็งมันแข็ง มาดิฟอร์เรนไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะฟอร์เรนฟอร์เรนออกมาได้ออกมาได้ ปีศาจไงผีบ้ามาหนึ่งตัวแล้วเนี่ย ลีเลือดรอเลย ลีเลือดรอเลย เอาอีกแล้วขอโทษท่านมา ต้องได้แล้วนะต้องได้ ต้องได้ต้องได้ ต้องได้ คอมโบมหาภัย แวนการ์ดเขาขอแวนการ์ดเขาขอ สวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิแม่เกมส์เมอร์ โอเค อีกชั่วโมงครึ่งลูกอีกชั่วโมงครึ่ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พอดีพอดี
I roam wherever I please.
เดี๋ยวลิง สวัสดี ฮัลโหล ลิงไม่มีสัญญาณแล้ว
These plains will once again be ours.
ฮัลโหลลิง ลิงจักจัก ลิงจักจัก ฮัลโหล ลิงตูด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 ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
I roam wherever I please.
ฮัลโหลลิง รออ๋อถอยก่อนเด้อไอหมาไอหมาถอยก่อน
ถอย
ไอหมาถอยก่อนลิงเรายังไม่มา ฮัลโหลลิง
ถอย
เอาช่วยฟีป้าไปเลยลิง
I do not bow to time.
ฮัลโหลลิง เฮ้ยลิงไม่มาฟีป้าเอาฟีป้าเอาไป
สัญญาณเน็ตปกติ
โอ้ยลิงมาแล้วกลัวเขาจะเวทป่าเอาหมดแล้วเนี่ย
I am
ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว
never alone.
ถอยก่อนนะไอหมาใจเย็นใจเย็น ไปหาไอหมาก่อน ไปหาไอหมาก่อน เอ้ยใจเย็นๆไอ้หมา มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวเราช่วยลิงก่อนเราช่วยลิงก่อนช่วยลิงฟาร์มก่อน ว่าซั่นบ่เกิดทีมเฮาบ่เกิด นกมาแล้วว่าแล้วมันสิมาเวทเฮาว่า อย่าไปเอาโตโลอย่าไปเอาโตโล โตโลปล่อยมันย่างกายไปเลย อย่าไปเอาโตโลถอยเลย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  เอาโตบางเอาโตบางอย่าไปยิงโตโล โตโลปล่อยมันย่างไปโลดสร้างหัวมัน
Our middle lane tower is under attack.
ไปใส่แล้วนก
These plains will once again be ours.
ฟีฟ้า ฟีฟ้า ฟีฟ้าฟีฟ้า ฟีฟ้า ตัวหลังเข่าตัวหลังเข่าฟีฟ้าอีแม่ขอโทษอีแม่ขอโทษ อีแม่ขอโทษอีแม่ขอโทษ
You have defeated an enemy.
ออกมาได้ออกมาได้
An ally has been defeated. You have been defeated.
ฟีฟ้ากำลัง
Middle lane tower is under
An ally has been defeated.
สวัสดีน้องต้นด้วยอุ้ยมีรูปเด็กอ่ะ สวัสดีน้องต้นด้วยรูปเด็กคือใครอ่ะ
Enemy double kill.
รูปน้องต้นเหรอ
Tower is under attack.
รูปน้องต้นเหรอสวัสดี6 ล้านคนดูด้วยนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
Slayer Lane Tower is under attack.
ใจร่มๆใจร่มๆเฮาผิดแผนนิดนึงลิงหลุดลิงหลุด นกมันเวทปลาเข้าไปแล้วตัวใดมันรวยๆกดมันเลย
A warrior's soul burns bright
อย่าให้มันเดินสะดวก
forever.
ลิงไอ้ ปลาไอ้เมดอยู่ไหนนี่ เมดอยู่ไหนนี่เมดอยู่ไหนนี่ เมดอยู่ไหนนี่ อ๋อ
An enemy has been defeated.
เข้าสุดเข้าสุด รอนะเข้าใจร่มๆเด้ออันปลาเขาเข้าซ่านิดนึง
I am never alone.
ถอยกันเด้อเดี๋ยวรอนกออกมาข้างนอก นี่มีตัวในพุ่มมีตัวในพุ่ม
Line has disappeared.
เทลโดนฝังอยู่ถอยถอยถอย
Ally has been defeated.
มาหลอดแม่อ๋อมาหลอดใช่ไหม ฝากกดติดตามเพจอิแม่เกมส์เมอร์ด้วยนะลิงก์ไปหาลิงก์เราไอโตโลไปหาลิงก์
Wherever I please.
ฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา ฟอร์เรนมันเอาแล้วมันเข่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 าแล้ว
Our middle lane tower is under attack.
ถอยก่อนถอยก่อน
An enemy has been defeated.
เลื่อนหน่อยเด้อเลื่อนหน่อยเด้ออีแม่เลื่อนหน่อยเด้อ เข่าบ่สุดเด้
Your tower has been destroyed.
มาหลอดแม่วันนี้กดติดตามเพจอิแม่เกมส์เมอร์ด้วยนะ น้องต้นไปไหนแล้วมาคอมเมนต์เดียวแล้วก็ไปเลย
I do not bow to time.
<laughs> สวัสดี 3 ล้านคนดู แลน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 
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ฟังตรงถามได้ใจ แหม
I roam wherever I please.
ไม่ต้องสนใจโตโร่นะปล่อยมันย่างไก่ไปโหลดถือซะว่าเป็นคนผีบ้าย่างผ่านทางอย่าไปเอามัน เอาตัวบางเอาตัวบาง อยู่ดากบออยู่ดากบอ
Warrior's soul burns bright
เหมือนมันจะเอาดาก
forever.
นี่ไง นี่ไงผีบ้ามาหนึ่งตัวแล้วเนี่ย
Our Slayer Lane Tower is under
ลีเลือดรอเลย ลีเลือดรอเลย
An enemy has been defeated.
อีนกอีนก เดี๋ยวให้มันกดอันตีใส่อีแม่ ให้มันกดอันตีใส่อีแม่ให้มันบินเลย ให้มันบินละ
An ally has been defeated.
นี่มันบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้วทุกคนมันบินแล้วทุกคนมันบินแล้ว ฟอเรนมาฟอเรนมาฟอเรนมันปล่อยดอกแล้วแต่ว่ามันบ่ได้ล้ำ นกบินแล้วเด้อนกบินแล้วฟอเรนมาถอยเลยพี่ฟ้า
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
นกนกนกเอานกเอานก ถอยเลยเด้อมาหลอด
These plains will once again be
สวัสดี 4 ล้านคนดูด้วยนะ มา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย นกไตถือว่าคุ้ม มาอีกแม่ท่าล่ะอยากโดดอีก อยู่ดัก อยู่ดักอยู่ดักฟอเรนเอาดักอยู่ฟอเรนเอาดักอยู่ฟอเรนเอาดักอยู่ ไปหนี้นี้นี้
You have been defeated.
มาหลับแม่เลย
Your tower has been destroyed.
ไปจัดไปใครจะไปกับอีเมียต่อเกมหน้านะเพียงกดติดตามเพจนะคะกดใจกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแชร์เป็นสาธารณะเด้อ แชร์ไปด้วยกลุ่มเดียวก็ได้นะ กลุ่มไลน์ แปลว่าอะไร ใช่เหรอฟอเรนน่ะ ใช่เหรอฟอเรนแปลว่าผีเสื้อเหรอ เออดอกไม้มันเป่าเวอร์
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
เอา มันล้ำแล้ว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 ก็ให้ไป
Ally has been defeated.
เฮ้ยสีฟ้านิดเดียว
Enemy ultimate.
โอ้โอ้โอ้เคลียร์คลิปก่อนรอ
Opens to me.
Ultimate.
วิ่งทุ่มนกได้ปะ นกไหม <laughs> เดี๋ยวปล่อยมันบินใส่แม่ก่อนก็ได้
Shut down. Your tower has been destroyed.
แว่นกาดตีบ้านเขาแหกละ
โจมตี
เดี๋ยวให้มันบินใส่อีแม่ก่อนแว่นถอยแว่น
Tanusuimen
มันบินบาดเดียวเจ้าตายเด้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เดี๋ยวล่มๆเออล่มๆ
An enemy has been defeated.
เออเก็บได้อยู่ให้อภัยเจ้าได้
Holy Dragon has been
These plains
ต้องแลนมานี่
defeated.
will once again be ours.
ใส่วะ เดี๋ยว มันเราจะไปเคลียร์ล่างก็ได้เดี๋ยวค่อยไปบน
A warrior's soul burns bright forever.
เดี๋ยว ลมเดี๋ยวลม เนี่ย ลุมมันลุมมัน มันมาแล้วมันมาแล้ว ถอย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 
ถอย
ตายแล้วตายแล้วออกมาได้มาหลอดออกมาได้
An ally has been defeated. You have been defeated.
พอเล่นล้ำจัดเราถอยก่อนถอยก่อนเขาพลาดแล้วเขาพลาดแล้ว
An enemy has been defeated.
เขาพลาดเขาพลาดถอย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 แต่ว่ามันสิตายเอ้ยได้ได้ได้
Enemy kill.
เอ้ยถอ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 ยแลนไว้ไว้หัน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 
Ultimate. Double kill.
<laughs> ตายแลนหันหันเร็ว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 
Down.
เออนั่นน่ะ
Onslaught.
อ่อนซ้อนอันกาลี <laughs> ใจร่มๆใจร่มๆ เอาต่อให้เขาประมาณ1 นาที
Ildirasishumimen hoshameden vidoshunu.
ใจร่มเขาใจร่ม ตอนนี้น่ะ
Face me!
ไม่มีแบบเฮ้ยเฮ้ย ฝังไวเลนก็ได้ตัวเนี้ยเอ้ยกดแข็งพอดี
An enemy has been defeated.
ตายซานก ฟอเรน
I roam wherever I please.
ฟอเรนติโนแต่ว่ามันมาเยอะถอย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 เยอะเยอะ หา carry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  carry อยู่ใส่เอา ปุ่นปุ่นเที่ยวอยู่ปุ่น มันเอาดักมันเอาดัก มันเอาดัก ไปแล้วมันเอาละ
A warrior's soul burns bright forever.
ถอยถอยเฮา ถอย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 มาถอยถอย มันแค่จะยื้อเฮาไว้ให้เดี๋ยวไปโซนดักโซนดัก
Dark Slayer has been defeated.
ได้แล้วได้แล้ว
No pain, no fear!
แครี่อยู่หลัง เอ้ยแหวนข่อยแหวนข่อย
Dark Slayer has been summoned.
แหวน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 ข่อย
An ally
เดี๋ยวโอ๊ยเก็บขอโทษ ขอโทษ โอ๊ยขอโทษหลายๆโอ๊ยตายตายกันบ่ได้ข่อยตายเลย
Our base tower is under attack.
An enemy has been defeated.
โอ้ยฟอเรนเอาบ้าน
Under?
นกเตรียมบินนกเตรียมบิน
Your tower has been destroyed.
ฟอเรนเอาบ้านเขาบนล่างแห่
Bloodbath.
ขอโทษทันบ่นี่ ไม่นะเราจะไม่ทำคอมโบนี้อีก
Never alone.
ฟอเรนอยู่ในปุ่มนี่ วายู เราจะไม่ทำคอมโบนี้อีกแล้วนะฟีฟ่า
Holy Dragon has been defeated.
I roam wherever I
เอาอีกแล้วขอโทษท่านนะ ต้องได้แล้วนะต้องได้ ต้องได้ต้องได้ ต้องได้
An enemy has been defeated.
คอมโบมหาภัย โอ้ยขอโทษขอโทษ ตายตาย
Team has destroyed a tower.
คอมโบ มหาภัยอย่าหาทำนะอีแม่ ถ้ามาเล่นกับผู้อื่นเขาด่าตายเลย ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
An enemy has been defeated.
บทลางเคลียร์ลางคนหนึ่ง เคลียร์ ลางคนหนึ่ง
HP is low. Back to base.
These plains will once again be ours. Death, obliteration.
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เกมนี้ต้องห้ามแพ้อีแม่ห้าม แพ้
I roam wherever I please.
เพราะว่าอีแม่กดคอมโบแบบว่าฟังอันติมูหลายคนมาก ล้ำแล้วมันล้ำแล้วมันล้ำแล้ว โอ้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 
Ultimate.
ถอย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 
Down.
อ้ายถอย ถอยไป
Your team has destroyed a tower.
แหวน ถอยไป สวยคอยเดียวออกมาได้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  ออกมาได้ไม่ไม่ไม่หลอดเลย โอ้ย เนาะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยคีบตีตายซะเนาะ ลิงกำลังพยายามอยู่ ลิงข่อยหายตัวได้ออกให้ได้เด้อเจ้าวะ
I am never alone.
ลิงข่อยกำลังแลนอยู่ไปรับเนี่ยทันบ่ผู้นี่ทันบ่ ทันอยู่
Onslaught.
เฮ้ยลิงออกรับลิงแน่รับลิงแน่ บ่ทันบ่ทัน รอลิงเกิดรอลิง เกิดลิงลวงได้อยู่
I roam wherever I please.
เอาตัวบากอะเอานกก้อนอะ ตัวโลก็ค่อยเครียดคิดบัญชีมัน สวย
Legendary!
คิดบัญชีมันเลยทีเนี่ย ตัวได้แข็งแข็งอ่ะ เออ
An enemy has been defeated.
<laughs> ค่อยคิดบัญชีมันที่หลังซุ้มมูนี่ มาเฮา มีคนในพุ่มมีคนในพุ่มฟังให้อย่าฟังก่อน <laughs> โอ้ยเอาอีกแล้วค่อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Legendary! Team has destroyed a tower.
<laughs> อย่า ฟังก่อน ตายตายเกมนี้หลายรอบหลายดอกแล้วได้ดิฟีฟ้าเขานี่ ตายตายกัดแพ้ดิข่อยคักคักข่อยคักคัก ถอยกันเขาถอยกัน เที่ยวมาเที่ยวมา รอลิงรอลิงไปเอาดัก รอดักถอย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 เลยก็ได้ ไปไป เคลียร์บน เคลียร์บนถอยเด้อถอยเด้อถอยละเด้อมาหลอดข่อยถอยละเด้อ
I roam wherever I please.
เอามาใกล้ๆก็ได้มา ฟังให้ฟังให้ฟังอีก ฟังอีกแล้ว <laughs> ฟีฟ้ายี่แม่ มันมาน่ะมันมาลิงมาลิงมา นกบินแล้ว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 
Enemy has been defeated.
นกบินแล้วนกบินแล้วเอามันมันแข็งมันแข็ง มันแข็งมันแข็ง มาดิฟอร์เรนไปไหนล่ะ
Defeated.
ไปไหนล่ะฟอร์เรนฟอร์เรนไปไหน
Legendary. Double kill.
<laughs> เอาทุกคนเอาตีป้อม
An ally has been defeated.
เฮ้ย ป้อมตีตายตีนั่น
Your team has destroyed.
แวนการ์ดเขาแวนการ์ดเขาก็ ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยจบได้จบได้ จบได้จบได้แวนตัวเดียวจบได้ เอ้า เฮ้ยเขาตีป้อมเขาแตก